กระแสข่าวที่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์เกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยเปิดปฏิบัติการโจมตีฐานทัพในกัมพูชา ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเชิงการรับรู้และจิตวิทยาอย่างรุนแรง แม้รายละเอียดหลายส่วนยังคงอยู่ในระดับข้อมูลที่ต้องตรวจสอบ แต่ประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนไหวของภูมิภาคที่มีประวัติความสัมพันธ์ซับซ้อน ทั้งในด้านพรมแดนความมั่นคงและการเมืองระหว่างประเทศข่าวลักษณะนี้จึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งประชาชน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและสื่อมวลชนในหลายประเทศ ตามการรายงานในโซเชียลมีเดียเหตุการณ์ถูกอธิบายว่าเป็นการปฏิบัติการตอบโต้ฉับไว หลังจากมีสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณแนวชายแดน ซึ่งฝ่ายไทยถูกกล่าวอ้างว่าใช้ F สิบหก ที่มีศักยภาพสูงทั้งด้านความเร็ว ความแม่นยำและระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำการโจมตีเป้าหมายทางทหารอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อทำลายขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้าม การบรรยายเหตุการณ์เหล่านี้มักมาพร้อมถ้อยคำรุนแรง ภาพจำลองและคลิปวิดีโอที่ยังไม่สามารถยืนยันแหล่งที่มาได้อย่างชัดเจน F สิบหก ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยมานานหลายทศวรรษ ผ่านการปรับปรุงระบบและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง จนสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการคุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีภาคพื้นดิน และการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด หากพิจารณาในเชิงเทคนิคเครื่องบินรุ่นนี้มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งทำให้ข่าวการใช้ F สิบหก ในสถานการณ์ฉุกเฉินดูมีความสมจริงในสายตาของผู้รับสารจำนวนมาก อย่างไรก็ตามในบริบทของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา การใช้กำลังทางทหารโดยตรงย่อมเป็นประเด็นใหญ่ที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง ไม่เพียงต่อสองประเทศแต่ยังรวมถึงอาเซียนโดยรวมหลักการไม่แทรกแซงและการแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีเป็นเสาหลักของภูมิภาค ดังนั้นข่าวการโจมตีทางอากาศจึงถูกตั้งคำถามอย่างหนักว่ามีมูลความจริงเพียงใด หรือเป็นเพียงสงครามข่าวสารและการปลุกกระแสเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายรายมองว่า ข่าวลักษณะนี้อาจสะท้อนถึงการแข่งขันด้านการรับรู้และการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ในยุคดิจิทัล การเผยแพร่ข้อมูลที่ยังไม่ยืนยันสามารถสร้างแรงกดดันทางการเมือง และกระทบต่อเสถียรภาพภายในประเทศได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทดสอบปฏิกิริยาของสังคมและนานาชาติ โดยไม่จำเป็นต้องมีการปะทะจริงเกิดขึ้น ในอีกมุมหนึ่งความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาไม่ใช่เรื่องใหม่ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเกี่ยวกับข้อพิพาทด้านดินแดนและทรัพยากร ทำให้ทุกความเคลื่อนไหวถูกขยายความสำคัญเกินกว่าปกติ เมื่อมีข่าวการเคลื่อนกำลังหรือการฝึกซ้อมทางทหาร ก็มักถูกเชื่อมโยงไปสู่ความเป็นไปได้ของความขัดแย้ง แม้ในความเป็นจริงการฝึกหรือการเตรียมความพร้อมอาจเป็นเพียงกิจวัตรตามปกติของกองทัพ ผลกระทบของข่าวดังกล่าวไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านความมั่นคงเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคม การท่องเที่ยวการค้าชายแดนและความเชื่อมั่นของนักลงทุนอาจได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนที่ถูกสร้างขึ้นในกระแสข่าว ผู้คนในพื้นที่ชายแดนอาจเกิดความวิตกกังวล ขณะที่ในโลกออนไลน์ก็เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือด ทั้งในเชิงชาตินิยมและการเรียกร้องให้ใช้ความยับยั้งชั่งใจ ในระดับภูมิภาคอาเซียนมีบทบาทสำคัญในการลดความตึงเครียดผ่านกลไกทางการทูต หากมีสถานการณ์ใดที่เสี่ยงต่อการลุกลาม ประเทศสมาชิกมักจะผลักดันให้มีการเจรจาและการสื่อสารอย่างเป็นทางการ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดการที่ข่าวการโจมตีด้วย F สิบหก ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง จึงยิ่งตอกย้ำความจำเป็นของช่องทางสื่อสารที่ชัดเจนและโปร่งใสระหว่างรัฐบาล สื่อมวลชนกระแสหลักในหลายประเทศเลือกใช้ท่าทีระมัดระวัง โดยเน้นการรอข้อมูลยืนยันจากแหล่งทางการ แทนที่จะรายงานตามกระแสโซเชียลมีเดียโดยตรง แนวทางนี้สะท้อนถึงบทเรียนจากอดีตที่ข่าวลือและข้อมูลผิดพลาดเคยนำไปสู่ความตื่นตระหนกและความเสียหายที่ไม่จำเป็น การแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงกับการคาดเดาจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์หากสมมุติว่ามีการใช้กำลังทางอากาศจริง ผลกระทบย่อมรุนแรงและซับซ้อนการโจมตีฐานทัพหมายถึงการยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้น ซึ่งจะดึงดูดความสนใจจากมหาอำนาจนอกภูมิภาค ทั้งในฐานะพันธมิตรหรือผู้มีผลประโยชน์ การคำนวณเช่นนี้ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่า ความเป็นไปได้ขององค์การโจมตีจริง โดยไม่มีการยั่วยุร้ายแรงนั้นค่อนข้างต่ำ ประเด็นสำคัญอีกประการคือบทบาทของสงครามข้อมูล ข่าวที่ใช้ถ้อยคำรุนแรง ภาพประกอบที่น่าตื่นเต้นและพาดหัวชวนตกใจมีแนวโน้มถูกแชร์อย่างรวดเร็วโดยไม่ผ่านการตรวจสอบ ความเร็วของข้อมูลในยุคปัจจุบันทำให้การควบคุมความเสียหายทำได้ยากขึ้น รัฐบาลและกองทัพจึงต้องปรับตัวด้วยการสื่อสารเชิงรุก เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างทันท่วงที สำหรับประชาชนทั่วไปเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญขององค์การเสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณ การตั้งคำถามต่อแหล่งที่มาการตรวจสอบข้อมูลจากหลายช่องทาง และการหลีกเลี่ยงการแชร์ข่าวที่ยังไม่ยืนยัน เป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบในสังคมดิจิทัล การตื่นตระหนกหรือการปลุกกระแสความเกลียดชังอาจสร้างผลเสียมากกว่าผลดี ในท้ายที่สุดไม่ว่าข่าวการโจมตีด้วย F สิบหก จะเป็นเรื่องจริงการกล่าวอ้างเกินจริง หรือเพียงฉากทัศน์เชิงสื่อเหตุการณ์นี้ได้สะท้อนภาพรวมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายด้านความมั่นคงและการสื่อสาร การรักษาสมดุลระหว่างการปกป้องอธิปไตย การเคารพกติกานานาชาติ และการธำรงสันติภาพเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยทั้งความรอบคอบและความร่วมมือจากทุกฝ่าย บรรยากาศของความตึงเครียดที่ถูกสร้างขึ้นผ่านข่าวนี้ อาจจางหายไปเมื่อมีการชี้แจงอย่างเป็นทางการและข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น แต่บทเรียนที่หลงเหลือคือความจริงที่ว่า ในยุคที่ข้อมูลเดินทางเร็วกว่าการทูต ทุกประเทศจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการข่าวสารไม่แพ้การบริหารจัดการกำลังทางทหาร เพื่อให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเป็นภูมิภาคแห่งเสถียรภาพและความร่วมมือในระยะยาว